ร้อนนะครับ เราต้องให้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 เขาอยู่แบบสบายๆนะครับ อยู่แบบอ่ามีความสดชื่นนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ก็โอเค นักท่องเที่ยวสามารถเข้าจับได้นะครับ จับได้สัมผัสได้ แต่ขอนะครับ ขอว่าให้ให้ให้อย่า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 อะไรที่ก็ก็ให้ดูดูด้วยว่าเจ้าของเพิ่นจะให้เข้ารัศรัศมีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ นี่คือเจ้าช้างนะครับ นี่คือเจ้าช้างนะครับ หน่วยก้านใหญ่มากนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับโอเคถ่ายรูปได้นะครับนักท่องเที่ยวครับ นะครับขอยืนจับถ่ายรูปนะครับทำความ รู้จักนะครับ เก็บเป็นภาพระลึกนะครับ ในการเข้ามา เที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมืองในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พี่น้องประชาชนในเมืองอุดรนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับโอเคครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็คืออยากให้พวกเราได้ระลึก ระลึกแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ คนกับควายมีมาตั้งนานแล้วนะครับ และสิ่งสำคัญก็จะมีควายที่เลี้ยงในการช่วยงานเรานะครับแต่ปัจจุบันนี้เราอยากให้เห็นความสำคัญถึงควายงามนะครับ ควายงามเมืองอุดรนะครับ ตรงนี้อยากให้ทุกคน ตระหนักว่าอุดรเรามีของดีนะครับ มีของดี ให้อุดรเป็นเมืองควายงามระดับไม่ใช่ระดับประเทศนะครับ อยากให้เป็นระดับโลกเลยนะครับ ระดับสากลเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอด้วยนะครับว่าพวกเราจะ ดูชมสัมผัสด้วยอาการสงบนะครับ และเก็บภาพด้วย อาริยบทที่ก็ขอขออนุญาตเจ้าของท่านด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ อะไรยังไงนะตรงนี้เพราะว่าควายเราโอเคถ้าถ้าเข้านอกพื้นที่ถ้าอะไรที่มีเสียงดังนะครับ มันก็จะเกิด อารมณ์หงุดหงิดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็พวกเราชมสัมผัสด้วยความสงบด้วยความราบรื่นเนาะให้งานเราเดินไปด้วย ความสุขแล้วกันนะครับ ในงานประจำปีวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกด้วยในการเปิดงานนะครับ โอเคครับโอเคครับ ตอนนี้ขออนุญาตเจ้าของเนาะ อ่าควายแคระกำลังมานะครับพี่เทพท่านประธานเทพบอกว่าเจ้ากะทิกำลังมานะครับไฮไลท์นะครับไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ เจอซูเปอร์บิ๊กเสร็จแล้วเจอจิ๋วจิ๋วนิดนึงนะครับ มีความหลากหลายนะครับ ในกิจกรรมในวันนี้ที่ให้พี่น้องประชาชนในเมืองอุดร เราได้สัมผัสนะครับ ได้ชมนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านเลยขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าช้างหน่อยว่ามีที่มาที่จะให้น้อง อ่าโอเคครับ อ่าน้องครับน้องครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อ่าเจ้าของเพื่อนนะครับ เจ้าของเพื่อนได้ได้พูดถึงประวัติย่อของเจ้าช้างนิดนึงนะครับ ว่ามีที่มาที่ไปนะครับ อายุเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอ่าขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ค่ะก็สำหรับพี่ช้างอุดรนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชาลีฉายฟาร์มควายไทยนะคะ ฟาร์มก็จะอยู่ที่ ซอยราชบูรณะหนึ่งอยู่โนนสูงบ้านเรานี่แหละค่ะ จะมาอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ช้างอุดรเนี่ยนะคะ ก็เดิมถ้า ถ้าใครที่เคยได้ยินก็อาจจะรู้จักในชื่อช้างลูกภู เพราะว่ามาจากหนองบัวลำพูค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ส่วน ส่วนสูงพี่ช้างตอนนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ ก็ ค่ะ ก็อายุตอนนี้นะคะห้าปีห้าเดือนค่ะ คิดคาดคาดว่าน่าจะยังน่าจะนะคะ ยังสูงได้อีกนะคะ ก็ น้ำหนักก็จะตันตันสี่ประมาณนี้ค่ะ พ่อของพี่ช้างนะคะ ก็จะเป็นตระกูลช้างทั้งหมดเลยนะคะ พ่อของเขาก็คือเป็นช้างอุทัย ค่ะ ใช่ค่ะ ช้างช้างอุทัยค่ะ แล้วก็แม่ก็จะเป็นช้างช้างหนองบัวลำพูค่ะ ก็ทั้งพ่อทั้งแม่ก็คือเป็นช้าง ลูกก็ออกมาก็เป็นช้างค่ะ แม่ช้างหนองบัวนี่ก็จะเป็นสายอยุธยาค่ะก็ก็จะ ใช่ค่ะ จะประมาณนี้มันเป็นการพัฒนาสายพันธุ์มาจนตัวตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ ก็เป็นอัตลักษณ์ควายไทยอยู่แล้วนะคะ ก็ฟาร์มก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านเราที่โนนสูงนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากไปเยี่ยมชมก็ก็ช่วงนี้โรคระบาดก็เริ่มซาไปแล้วก็ยินดีนะคะ ก็โทรมาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเข้า ที่เพจชาลีฉายฟาร์มควายไทยก็ได้นะคะ ก็เราจะมีเพจ จะอัปเดตพี่ช้างแล้วก็ทั้งลูกๆพี่ช้างแล้วก็ควายในคอกให้อยู่ตลอดเวลาที่เพจชาลีฉายฟาร์มควายไทยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของช้างนะครับ เจ้าของพี่ช้างนะครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับความเป็นไปความเป็นมานะครับ แล้วก็ องค์ประกอบต่างๆนะครับ ก็เป็นความหลากหลายที่มีความหลากหลายระหว่างอุทัยโอเคหนองบัวลำพูนะครับอยุธยานะครับที่มาที่ไปก็มีความชัดเจนนะครับโอเคนะครับแอเรียในการเข้าชมเจ้าช้างนะครับ ประมาณเท่านี้สวยงามครับสวยงามครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนในเมืองอุดรนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าในเมืองอุดรและก็ใกล้เคียงนะครับ ชมบริบทของเจ้าช้างขนาดนี้ การเก็บภาพนะครับ ขอมายืนแล้วก็ขอเก็บภาพแบบ เรียบง่ายนะครับ อย่าอย่าอย่าไม่ต้องอะไรที่กระตกกระตากนิดนึงนะครับ พยายามให้เขาอยู่แบบ สงบแล้วก็มีความสุขอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เห็นใจคุณแจ็คนะครับ คุณแจ็คก็พยายาม ควบคุมเขาอยู่นะครับ ตรงนี้นี่คือควายตัวแรกนะครับ ที่อยากให้พวกเราได้เข้าใจว่าเรามีของดีนะครับใน